ที่เปิดเมื่อตะกี้ที่ได้มาแผ่นที่หนึ่งนะครับ นี่ครับได้ไม่ครบนะครับ นี่ก็ระดับสองนะครับสี่นี่ก็โอเคอยู่นะครับสติกเกอร์ เดี๋ยวถ้าเกิดครบเมื่อไหร่เดี๋ยว ค่อยเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นี่เล่มที่หนึ่งยังขาดอยู่
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราก็
กลับมาอีกแล้วกับโอเดนย่า
เจ้าประจำอะครับ อืม
คงไม่ต้อง บอกนะว่าซื้อมาจากที่ไหนอ่ะ เราซื้อมาประจำแล้วเราบอกประจำเลยใช่ไหม
อืม ทีนี้อ่ะ ทีนี้อ่ะ เข้าใจไหม
เซเว่นอีเลฟเว่น
แฮม
นะครับ มันมีแบบสองสีใช่ไหม
อืม
อย่างแรกก็คือสีฟ้าอยู่ที่โตน
ใช่ นี่
แล้วก็สีแดงก็คืออยู่ที่ผมนะครับ
ไม่ได้ดีนะ
อะไรเพียง
สีฟ้าสีแดง
เอ อเอาเอาสีฟ้าก่อนก็ได้ว่าโตนแกะก่อนเลยว่ามีอะไรมั่ง
อ่า
มันคืออะไร
มันคือ
มันจะเป็นการ์ดใช่ไหมอันไหน
ตา
เราอันนี้ช่วงซื้อของเล่นแถมขนม
โตนแกะก่อนเลย
เราจะไม่สนขนม เราจะ
ซื้อของเล่น
ของเล่น เราจะเอาแต่ของเล่น
ใช่นี่คน
เพราะมันคือความจริง
เอา
นี่คนรีวิวยังไม่รู้เลยว่าคืออะไรสมุดสะสมสติ๊กเกอร์ดราก้อนบอลแซ
อ๋อ ก็คือผมก็ไม่ได้ทำ
อันนี้บอกบอกอย่างเดียวนะ บอกแค่ครั้งเดียวนะว่าขนมคืออะไร ขนมของเขาก็คือ ขนมข้าวโพดอบกรอบรสคาราเมล โอเค แค่นี้แหละ
ของผมก็คือขนมก็เหมือนกัน
แค่คนละสีแค่นั้นแหละ มันมันไม่ต่างกันเลย
เออ
แล้วก็ของเล่นของเราในวันนี้นะก็คือ
การ์ดเอ้ย สมุดสะสม
เออสมุดสะสมสติกเกอร์ดราก้อนบอล
ร้อยแบบ ให้สะสมร้อยแบบนะครับ
อ่า
อันนี้ซื้อมากี่กล่องแต่ก่อน
ไม่รู้
อ้าว
ไม่รู้เดี๋ยว
ครับ
เหมาเหมาเหมา
เราค่อยนับกัน
ไม่ได้เมากว่าจะได้มาก็ได้เซเว่นละหนึ่งหนึ่งกล่องสอง
เดี๋ยวเรามานับกันตอนหลังนะครับ
ฮะ
กล่องสามกล่อง
จริงอ่ะ
อืมไปหลายที่
โห
ก็คือเดี๋ยวเราก็ เราบอกไว้ก่อนนะ เราจะไม่เรียกคุณตูน เราจะไม่เรียกคุณติน เราจะไม่เรียกอะไรนั่นนะ เราจะเรียกตูนตินเลยอะเพราะว่ากลัวแบบท่านผู้ชมมันจะน่าเบื่อแล้วดูเราแบบ
อืม
อันนั้นเกินไปอ่ะ
อ่ะสุภาพเกินไปอ่ะ
ใช่ไหมตูนอ่า
เอ้ยว่าไงวะเอ้ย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 ได้ไปอะไรอ่ะเหรอ
เออ เดี๋ยว เออ มาตูนแกะก่อนเลย
มา อัน
ตูนแกะก่อน
อันนี้ก็
ราคายี่ห้าบาทนะครับ กล่องหนึ่ง
อืม ใช่ นี่ เรามาลองแกะกันเลย
ยี่สิบห้า
นี่
เป็น
สีฟ้าก่อน สีฟ้าก่อน
อะไรอยู่ข้างใน
ที่จริงมันก็เหมือนกันใช่ไหมน่าจะเหมือนกันแหละ เดี๋ยวขอแกะก่อน
อะไรนะ อมเพียงว่าอะไรนะ
อะไรอยู่ข้างใน
อ๋อ อะไรอยู่ข้างใน
นี่มันมีบอกว่าตัวสมุดแลเล่มแลด้วย ไม่รู้เล่มไหนนะครับ
อืม
แล้วก็มีเล่มที่เราจะต้องอะไรอ่ะ เสี่ยงหรือว่าอะไร ที่เป็นตัวมัน
มันไม่บอกไงมันแลไง
อ๋อ เป็นแล ถ้าไม่มีในนี้ก็คือแลใช่ไหม
ใช่
อ๋อนะ
นี่
ไหน
ตูนได้เลย
มันจะเป็นอย่างนี้
ข้างในกล่องเป็นอะไร
ข้างในกล่องจะเป็น
เป็นอะไรก็ได้โตแล้ว
ว้าว
ว้าวสมุด
สมุด ไหนไหนขอดูหน่อยมีอะไรมั่ง
นี่
โตนได้ อันนี้นะครับ ตัวสีชมพูเขาเรียกอะไรอะ
จอมานบู
นะเออ
จอมันบูตัวได้จอมันบู
เหรอ ไหนดูด้านหน้าไหนดูดูปกหน่อยดูปก
อืม
นี่นะครับ นี่คือสมุด นี่คือขนม เราเราไม่สนนะครับ ทิ้งไป
นี่
อะดูอีกด้านหนึ่งโอ้ย จอมานบูดราก้อนบอลแซดโอ้ยมีโงกุลร่างสามมีเบจิต้า
แล้วก็อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
เป็น
สติกเกอร์นะครับ
แล้วก็มีอะไรให้สะสมอะไรประมาณนี้นะครับ
โกเทนคูด นี่มันมีติ๊กเกอร์ด้วยติดข้างใน เดี๋ยวเราค่อยมาติดกัน
อ่า
นี่
ในในหมุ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 น มันคว่ำหน้าอยู่อ่ะ คุณโตน
ยังไงอ่ะ อ๋อ อย่างนี้นี่เอง
ไหนขอดูหน่อย
อ่ะ
อันนี้เป็นสมุดนะครับ สมุดกองแกงกองแงงมาลองงงแงง
เราบอกแล้วนะครับ ว่าอย่าเรียกคุณโตน เราเรียกเป็น
นี่นะครับ
ชื่อเลย
อันนี้เป็นแบบที่เท่าไหร่ไม่รู้ เป็นมีจอมานบูโคเทนคูด
นี่
โงกุลร่างสามนะโกคูร่างสามแล้วก็เบจิต้าแล้ว
เมื่อกี้สีฟ้าใช่ไหม นี่
นี่
อันนี้
อันนี้อันนี้แบบที่สี่แบบที่สี่
แล้วก็จะมีสติกเกอร์ด้วย
นะครับด้านหลังก็จะเป็นรูปนะครับ
ค่ะ
เป็นสติกเกอร์ให้เราติด
ใช่ครับ
คำเตือนติ๊ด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 
โอเคครับ เราไม่สนนะเออแค่นั้นพอ
แล้วก็ข้างในครับมีเป็นลำดับนะครับ
อันนี้ ก็มีแบบนี้
เล่มที่สี่นี้ตั้งแต่เจ็ดสิบเอ็ดจนถึงเก้าสิบเอ็ดจนถึงหนึ่งร้อยนะครับ นี่แสดงว่า แผ่นสี่เจ็ดสิบเอ็ดถึงหนึ่งร้อยเรามาดูกันว่าเราจะได้ครบกี่ชุด
โอเค
อืม
โอเค คุณโตน
เยี่ยม
ในดูติ๊กเกอร์ติ๊กเกอร์
สติ๊กเกอร์เป็นแบบนี้
ในลำดับที่เท่าไหร่บ้างขอดูหน่อย
อ่ะ
มันจะบอกด้านหลังว่าลำดับเท่าไหร่
โอ้ยระดับที่สองนะครับ ก็คือ
อืม
คุณคุริลิน
ใส่ไว้ในกล่องก่อนเก็บไว้เหมือนเดิม เก็บไว้เหมือนเดิมแล้วก็เดี๋ยวเราค่อยมาเรียงอีกครั้ง
นี่ครับลำดับ
เดี๋ยว
ยี่สิบเจ็ดยี่สิบสองเนี่ยครับ มันก็จะบอกแบบนี้ครับ อันนี้ไม่ซ้ำนะไม่ซ้ำ
อืม
โอเคครับ
อีเป็ดไม่อยู่ช่วงนี้เสียดายมากไม่รู้ไปไหนแล้ว
สาม
ใครไม่อยู่นะ
เป็ด
เป็ดคือ
ไอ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 นั่นน่ะ
เป็ดช่อง 3T.FamilyFanpage
ที่มันกวนตีนน่ะ
มันหายไปไหนไม่รู้เดี๋ยวนี้
ไอ้นาธานเหรอ
ไม่ใช่
อ๋อ คุณเจ้าเขาไม่อยู่
เออ แม่ดูคลิปใช่ไหมล่ะ
ไม่อะ
เออ นั่นแหละ
โอเคครับ
ถึงว่า
ก็คือตนแกะได้ที่บอกนั่นแหละ สีฟ้า
อืม
ต่อไปสีก่อนสีแดง มีเหมือนกันอะคือเหมือนกันเลยใช่ไหมมาดูดิ
อืม
เหมือนกัน เปียบเปียบซึ่งมันต่างกันตรงไหนครับ สีแดงกับสีฟ้า
ต่างที่สีแค่นั้นแหละ
ต่างกันที่สี
แค่นั้น
อ่า
ใช่
สุดยอด เราเรามาแกะกันเลยนะครับ
เดี๋ยวสีมันจะซ้ำซากไง
นะครับ
เพียงแค่
ขนมทิ้งไป
ไหนว่าขนมเอาอยู่นี่
นี่ ให้ดูสติกเกอร์มันอย่างแรกนะครับ เราได้ตัวนี้แบบนี้
อุ้ย
เจ็ดสิบหกเอ้ย มีเจ็ดหกสิบเจ็ด
ไม่ ซ้ำหรือเปล่าวะเนี่ย
แปดสิบเอ็ดยี่สิบเอ็ดห้าสิบสองแปดสิบสองเก้าสิบสองสิบสี่สามสิบห้าหกนะครับ นี่
ยอดเยี่ยม
แล้วก็นี่คือ
ไหนดูเล่มดูเล่มดูเล่ม
เล่มก็จะม
อ้าวเล่มซ้ำนี่
ี ซ้ำเหรออ้าวซ้ำลายตัวการ์ตูนซ้ำไหม
ไม่ อืมซ้ำแหละ
มันก็ต้องสะมันก็ต้องซ้ำสิเอ้ยซ้ำไม่ซ้ำสิมันก็เล่มเดียวกันนี่เล่มที่สี่ก็ซ้ำนี่ซ้ำ
อืม
ถ้าบอกแบบนี้ดีกว่า ถ้าเล่มไหนซ้ำเราจะข้ามดีกว่าเอาไหม
ไม่เล่มซ้ำมันข้ามไงแต่ว่าไอ้ติ๊กเกอร์มันไม่ซ้ำไง
อืม
อ๋อ โอเค ไว้ตรงนี้ก่อน
โถ
ปัดถูก
แค่แกะออกมาก็ซ้ำแล้ว
ต่อไปต้น สีฟ้า
อืม สีฟ้าก็เหมือนเดิมนะครับ แกะกันเลย
แล้วก็น่าอยากกินขนมอยู่เหมือนกัน
อุ้ย
เอาแบบเอาวางเรามาซื้อมาหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามอุ้ย
ไหนซ้ำไหม
เกือบสามสิบอะ
ไม่ซ้ำไหมไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
ขอดูอะเมื่อ
ไม่ซ้ำ
ไม่ซ้ำ
กี้หน่อย
ไม่ซ้ำไม่ซ้ำไม่ซ้ำ
เฮ้ย
เฮ้ยไม่ซ้ำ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 โอเคโอเค
ไม่ซ้ำ
เฮ้ย
โอเค
ขอดูหน่อยขอดูหน่อย
อืม
ไม่ซ้ำแล้วก็สติกเกอร์อะ
เฮ้ยนี่เล่มที่เท่าไหร่ นี่เล่มที่เท่าไหร่ สีส้ม
เอ่อ อืม
สีแดงเออสี
ลำดับที่หนึ่ง
เละ ลำดับที่หนึ่งใช่ใช่ใช่เล่มที่หนึ่ง
ใช่ไหม สีส้มเลขที่หนึ่ง
แล้วก็นี่คือสติกเกอร์ของมัน
โอ้ สติ๊กเกอร์สติ๊กเกอร์นี่เหมือนจะมีซ้ำเมื่อกี้นะครับ เดี๋ยวเราเราจะรู้กันตอนที่เราไปติดนะครับ ว่าจะซ้ำเยอะไหม
อ่าโอเค
มาครับต่อไปแกะแล้วได้สีม่วง ได้ซ้ำอีกแล้ว
เฮ้ย
ได้ลำดับที่เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ย ของแร่ไม่มี
ใช่ของแร
ไม่มี ของแร่ทุกคน เฮ้ย ไม่มี
เฮ้ย
ไอ้ของแร่จริงๆ ไม่มีจริงๆสติ๊กเกอร์อะสติ๊กเกอร์อะไม่ซ้ำไม่ไม่ซ้ำไม่ซ้ำได้ของแร่ไม่มีอยู่ในตัว
เฮ้ย โคตรเจ๋งอะ
ดีใจเหมือนถูกหวยเลย
เลือก ดูดิ
ดูดิ
ดูดิ ดูดิ ดูดิ
ดูดิ มันอาจจะ
โคตรเวอร์เลย
มันอาจจะไม่แลแล้วก็ได้ เดี๋ยวมันซ้ำอีกไงเดี๋ยว
เออเผื่อมันซ้ำอีกมันก็จะไม่แหลก
โอ้ย
เวอร์จัด โอ้
อุ้ย วันนี้เรามีตัวป่วนด้วย
อร่อยครับ เหมือนแกล้งล้มอะ
ขนมเขาก็อร่อยนะ
โอเค โอเค ต่อต่อต่อ
โอเค
เมื่อกี้เราแกะสีฟ้า เมื่อกี้ที่เราแกะกล่องสีฟ้าใช่ไหมอีกกล่องสีแดงอุ๊ยไม่รู้
เจ้าแกะกล่องสีฟ้า
เอาแกะแกะไป
แกะแกะไปพี่น้อง
ซ้ำอีกแล้ว
อันนี้เราไม่รู้นะครับ เดี๋ยวเราไปต่อกันนะครับไม่
ต่อต่อต่อยาวๆไปยาวๆไป
มาของผม อันนี้ได้อันที่สาม
เฮ้ยนี่เราขาดเล่มที่สองใช่ไหมตอนนี้ นี่เล่มที่สาม
ไม่เล่มที่สองมันเป็นแรงไง
อ๋อได้แล้ว
เล่มที่สองได้แล้ว
ใช่
เราครบแล้วดิ
นั่นน่ะ
ใช่
ครบหมดแล้ว
แล้วก็สติกเกอร์ก็จะเป็นประมาณนี้
โอ้อีกแล้ว อะไรวะ
ไหนไหนได้ได้อะไรได้อะไร
ได้ สามสี่อันแล้วนี่
อันนี้อันที่สี่
แต่สติกเกอร์ไม่รู้ซ้ำไหมนะครับ มาดูตอนท้าย
นี่สติกเกอร์
ขนมช่างมัน
โหนี่จอมันบูเยอะมากเลยอะครับ
ใช่
เดี๋ยวเราจะมากองกองๆกัน
เราอาจจะพูดน้อยนิดนึงนะเพราะว่าเรา
จะมาดูอีกแล้ว
เราเราไม่ค่อยได้ดูเท่าไหร่
อะไรวะ สติกเกอร์ก็น่าจะมีซ้ำๆบ้างแหละ
อืม อันที่สาม อันนี้ได้อันที่สาม
ขนมมีทุกกล่องนะครับ กล่องละหนึ่ง
จริง
นี่ครับที่อันที่เขาบอกว่าเป็นหายากนั่นคืออันนี้
ได้แล้ว
แล้วก็สติกเกอร์ก็จะเป็นประมาณนี้
จอมมารบูอีกแล้ว
นี่โอ้โหสวยมากเลย
เอ้ยเราพูดอะไรแล้ววะ
นะ
จอมมารบู
ทำไม
จอมมารบู
ก็เหมือนเจ้าไง เจ้าเป็นจอมมารบู
<laughs> กินช็อกโกแลต
นี่ไอ้คุณครูลิลินซ้ำไม่รู้จะซ้ำเท่าไหร่แล้วเหมือนกัน
อันนี้อืม
เหนื่อยใจมาก
นี่ครับปริมาณครับที่ซ้ำ
โอ๊ยอย่าไม่มีตัวอื่นให้มันสะสมเลยอ้าว ได้ตัวอะไร กล่อง
ไม่รู้ ไม่รู
ได้ตัว้ที่สามนะครับ ตัวที่สามสามสามนี่สามอันแล้วสามนี่คือสติกเกอร์
โอเค
ท้อเนาะ
ซ้ำอะ
ผ่านไปแป๊บเดียวก็ท้อแล้ว
เฮ้ยอันนั้นอัน
ตัวที่สาม
เฮ้ย เฮ้ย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  เดี๋ยวนะ เดี๋ยวนะ
ไม่มี ไม่มีของแล
ไม่มี
มันจะมีตัวพิเศษเยอะไปไหมเนี่ย มันออกง่ายอย่างนี้เลยเหรอสองใบละสองเล่มละ
ไม่เราซื้อมาเยอะไง
นี่ แล้วก็สติกเกอร์ประมาณนี้
ซ้ำอีกแล้วนะครับ
สติ๊กเกอร์
ตัวที่สามสติกเกอร์ โอเค
โอเค
เฮ้ยหงุดหงิดว่ะ
เนาะรู้สึกวันนี้แกแบบเบื่อเบื่อไปนิดนึงนะ เราเราต้อง entertain นิดนึงนะ
โอเคนะครับ เราก็จะมาแจกกันอีกรอบนะครับโอเคครับจอมมันดูนะครับ สติกเกอร์ก็คือแบบโอเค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 นะครับโอเคนะครับโอเคนะครับ
โคตรปลอมเลย อุ้ยผิดด้านโคตรปลอมเลย เฮ้ย อ๋อซ้ำโอเค
ผ่านนะครับ
ซ้ำ อันนี้ซ้ำได้อันที่หนึ่ง
สติกเกอร์อยู่นู่น
นะครับ อันที่หนึ่ง
เฮ้ยไม่มีเอ้ยซ้ำสองอันเองอะนะ
แล้วก็สติกเกอร์ของผมประมาณนี้
ก็สะซ้ำอีกแล้ว
แลอีกแล้วมันออกง่ายเกินไปเปล่า
เออ
แลเริ่มไม่แลแล้วตอนนี้อะ
เศร้าเนาะเศร้าแท้ อืม
ตัวแรก ตัวแรก
ซ้ำอีกแล้ว
ตัวแรกแล้ว
อยากกินขนม
อยากกินขนมเอานี่ไป
อยากกินขนมเหรอ
อะ
หืม
เอาดินดินเอานี้ดินเอาอันไหนอันนั้นให้น้องอันนั้นให้น้อง
เอาอันนี้ก็เหมือนเดิม
อันนี้คือ ตัวแรก อย่าเราหมดแล้วนี่เราไม่ได้พูดอะไรเลย
ขนม
เอา
ขน
เอาคนละสามอัน
ขนม
มมาก
สุดท้ายเอา
ขนมมาก
เออ รู้แล้วค่ะขนม
ขนม จะเอาขนม
ขนมหิวขนมเหรอ
นี่ ไอ้ย่าผมท้อทุกคนยี่สิบห้าบาท
My bad
ยี่สิบห้าบาท
ซื้อสามกล่องก็คุ้มแล้วพี่นี่ก็ได้
ขอ so sad
นี่ครับ ซ้ำมากเลยไอ้คุณลีลินนะครับ ซ้ำสุดๆ
ฮ่าฮ่าฮ่า
ตัวแรกอีกแล้ว
เบื่อหน้ามาล่ะ
เหมือนหน้าเซลล์
ตัวแรก
ฮ่าอันนี้ก็เหมือนจะซ้ำเยอะอยู่นะ
ใช่ เนี่ยซ้ำตลอดเลย
ไหนอะอะไร
ไม่มีอะไร
ไอ้คุณคุณลีลินเนี่ย
อ๋อ เออ ใช่
ตุ๊ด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 
เราบอกนะว่าแล
ใช่ ไม่แลละ
แลดูจะไม่น่าดูแล้ว
ไม่เล่นแล้วครับทุกคนมันมันออกกี่อันแล้วสี่อันแล้วสี่อันแล้วจริงๆ
แล้วก็ที่โหดร้ายกว่านั้นเนาะนี่อีคุณ
จอมานบู
ไม่ใช่ อีคุณกุลิลินนี่มันจะออกมาทีขนาดนี้ทำไม
เออ
เนี่ย เนี่ย
เอา
เนี่ยมาอีกแล้วเนี่ย
แถม
เฮ้ย
เนี่ย
เฮ้ย
เนี่ย
ไม่แลแล้วอ่ะ อันนี้ได้ไปแล้ว
เนี่ย ดูดิ นี่
คูลิลิน มาทำอะไร
นี่ขายแล้วอย่าติดครบติดครบเนี่ยเป็นเล่มเนี่ยขายนะเนี่ย
ไม่ต้อนรับไม่ต้อนรับ
อันนี้
อันนี้ก็ซ้ำ
อืมซ้ำอืม รู้สึกคลิปนี้จะเงียบๆ
โอเค
เรา
หมด
ไป
มาเรียงการ์ดซ้ำๆกันดีกว่า
แล้วเนาะ
เราเรามาเรียงการ์ดที่ซ้ำกัน เดี๋ยวเราขอตัวไปเรียงการ์ดก่อนนะครับทุกคน แล้วก็เดี๋ยวตัดไปตอนเรียงการ์ดเลย บ๊ายบาย
โอเคครับไอ้นี่ก็ เราทำกันครบแล้วนะครับ เดี๋ยวให้ดูก่อนนะครับว่า มันมีสี่เล่มนะครับ นี่ก็จะเป็นเล่มที่หนึ่งนะครับ ก็คือเป็นภาคดราก้อนบอลแซนะครับ นี่ อันนี้ด้านหลัง ไม่ใช่ต้องดูอันนี้โทษทีครับ อันนี้นะครับ อันนี้คือเล่มที่หนึ่งนะครับ เล่มที่สองเล่มที่สามเป็นภาคของเซลล์ภาคที่สี่เป็นภาคของจอมมารบูนะครับ ภาคที่หนึ่งเนี่ยก็จะเป็นลำดับตัวเลขลำดับที่หนึ่งนะครับ นี่ตั้งแต่โงกุลเกิดตอนเด็กๆ นี่ไล่มาเรื่อยๆนะครับ มากับพี่ลาดิสนะครับ แล้วก็บิจิตาบุกโลกนี่นะครับนี่คือ เซตแรกเนาะอันนี้เซตที่ 2 ก็จะเป็นกับฟิเซอร์นะครับ สู้กันที่ดาวนาเมกนี่ก็จะเป็นลำดับที่ 26 นะครับ ไล่ไปเรื่อยๆ จนถึง 50 นะครับ นี่กับแก๊งกีนิวนะครับ แล้วก็ฟิเซอร์ร่างสุดท้ายนะครับ ต่อมาก็จะเป็นในภาคของเซลล์นะครับ ก็จะมีโกฮังภาคนี้เป็นตัวเอกนะครับ นี่แล้วก็ลำดับที่ 51 นะครับ ไปเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้เป็นดัดแปลงหมดเลยนะครับ หมายเลข 17 หมายเลข 18 แล้วก็ด้านหลังนะครับ ก็จะมีทรังแล้วก็เบจิต้า แล้วก็โงกุนนะครับ แล้วก็ภาคแซดสุดท้ายนะครับ จอมมารบูนะครับ นี่มีโกเทนคูส มีเบจิต้า แล้วก็มีโกคูร่าง 3 นะครับ อันนี้ด้านหลัง ส่วนข้างในนะครับก็จะเป็นลำดับที่ 76 นะครับ 91 แล้วก็ปิดท้ายที่ 100 ก็คือ 100 แบบพอดีนะครับ ทีนี้ที่เปิดเมื่อตะกี้ที่ได้มาแผ่นที่หนึ่งนะครับ นี่ครับได้ไม่ครบนะครับ นี่ก็ระดับ 2 นะครับ 4 นี่ก็โอเคอยู่นะครับสติ๊กเกอร์ เดี๋ยวถ้าเกิดครบเมื่อไหร่เดี๋ยว ค่อยเอามาให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็นี่เล่มที่ 1 ยังขาดอยู่นะครับ อันนี้เล่มที่ 2 นะครับ นี่น้อยมากเลยครับ เล่มที่ 2 มี นี่ นี่เล่มที่ 2 นะครับ ด้านหลังครับผม นี่ก็ยังไม่ครบ เล่มที่ 3 นะครับ เป็นภาคของเซลล์ นี่ ภาคของเซลล์ ก็ยังไม่มีอันไหนครบเลยครับ อันนี้ด้านหลัง นี่อันนี้สวยครับ นี่ อันนี้รู้สึกว่าถ้าในโอเดงย่าที่เป็นการอันนี้จะเป็นของ SNR นะครับ ภาพนี้ แล้วก็ภาพสุดท้ายจอมมารบู นี่ ก็ยังไม่ครบเหมือนกันครับ นี่ครับ แล้วก็ด้านหลังครับ อันนี้เกือบละขาดอยู่ไม่กี่กี่ใบ โอเคครับ ก็รู้สึกจะซื้อไป 20 กว่ากล่องนะครับ ก็กล่องละ 25 บาท 200 6 600 ครับ ซื้อไปทั้งหมด นี่ก็โอเคครับ เดี๋ยว ไว้สะสมครบเมื่อไหร่แล้วก็มาแกะแล้วก็มารีวิว แล้วก็เอามาให้ดูนะครับ ครบเมื่อไหร่ก็เดี๋ยวจะเปิดให้ดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็สำหรับคลิปนี้ใครชอบฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยกับในช่วงซื้อของเล่นแขนขนมกับการ์ดไม่ใช่การ์ดสีสติ๊กเกอร์โอเดงย่านะครับ นี่ครับ หาซื้อได้ตามที่เซเว่นอีเลฟเว่นหายากไม่ค่อยเท่าไหร่แล้วเดี๋ยวนี้ก็คงต้องไม่ได้แบบเป็นกระแสเหมือนการ์ดโอเดงย่าที่เป็นตัวการ์ดนะครับ โอเค เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ